มาขอกัน เดี๋ยว มันเนยนั่น สวัสดีครับผมสวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับทุกท่านนะครับผมนะ ก็ไม่เป็นไรครับมาวินเพื่อนก็ จะตั้งคลิปตั้งกล้องนะครับผมเนาะกับป้าต่อยคนมีเซนส์วันนี้ท่านผู้ชม คือ มาที่วัดล้างนะครับ ผมมาที่วัดล้างก็จะมาขอโชคขอลาภที่ต้นโพเงินนะครับที่ต้นโพเงินเรามาอยู่จุดตรงนี้นะครับท่านผู้ชมนะก็เอารถคันหนึ่งมาผมมา ทะเบียนเหมือนเดิมตามเช่นเคยแต่ท่านผู้ชมนะครับ1719คือเก้านะครับผมอีหลอบเก้าแต่ว่า มีคนบอกว่า เห็น FC พูดหลายคนไง บอกว่าอยากดูทะเบียนรถมาวิน นะ นี่ข้างหลังเพิ่นเอาไปเสียงไว้ได้เพิ่นหูว่าที่ห้องสีเบิ้งโทษทะเบียนนี่ เอาเย็น เอาทะเบียนไปเสียงไว้ใส่ คือหูว่าสิเอาเบิ้งทะเบียน สวัสดีครับผมพ่อที่ตั้งกล้องเบิ้งทะเบียนเพิ่นเอาไปเสียงไว้เลยป่ะ เห็นนะ
อยู่ด้านหน้านะครับเพราะว่า ไอ้ตัวหนึ่งมันโลนเลยเก็บไว้บ่ทันได้ติดใส่
มันลน โอเคแม่นครับเอาเดี๋ยวไปเบิ่งกันท่านผู้ชม
ครับ เป็นรถมือสองแล้วครับท่านผู้ชม
มือใดก่อน
ขับสองมือ
มือสอง ครับมือสองครับสองมือด้วย นะครับ เป็น BT 50โฉมใหม่อยู่นะครับท่านผู้ชม นะครับนี่ครับ ทะเบียนรถมาวินเดอร์นี่เด้อ2643นี่ คือ มันมักสีแห้งไหมท่านผู้ชม มักสีแห้งนะครับ
แต่ว่าบ่ทันได้ป้ายบ่ทันได้ป้ายไหม
ไม่ไป
เพราะว่าผมต้องไปโอนซะก่อน
แมนไปโอนก่อน
โอนบัดนี้ก็จังสิได้ป้าย
แมนครับ
ของผมอันนี้ป้ายมากมากครับรถไหมครับท่านผู้ชม
เอาวินกับไปก่อนเลยล่ะไปติดตัวนะ ว่าไม่ก็ไปก่อนแล้ว
นะครับ
ไปท่านผู้ชมเดี๋ยวผมเดินทางไปครับนะครับ กับที่ วัดร้างหรือต้นโพเงินในตำนานเพราะว่าท่านผู้ชมนี่คือ ตรงเด้อเฮาบ่ได้มาหม่องนี้โดนอะไรท่านผู้ชม นะครับ ไม่ได้มาที่นี่โดนแล้วหรือนานแล้วนะครับผมนะ กับป้าต่อยคนมีเซนส์กับมาวินชาแนลนะครับ วันนี้เอารถมา คนละคันกันเลยแล้วก็ เดี๋ยวหลังจากถ่ายคลิปตรงนี้แล้วเนี่ย คือผมจะไม่ได้ไปถ่ายคลิปกับมาวินเดอร์ เพราะว่าผมจะเอารถคันนี้ไปซ่อมซะก่อนเพราะว่าก็เลยได้มาแวะมาถ่ายคลิปกับทางช่องมาวินชาแนลกับป้าต่อยคนมีเซนส์ที่ต้นโพเงินในตำนานแต่ว่าต้นไม้มาลูกเนี่ยผมจะให้มาวิน ไปถ่ายนะครับไปดูที่ช่องมาวินชาแนลกับป้าต่อยคนมีเซนส์ได้เลยนะครับผมนะ กับต้นไม้มันลูกนะครับคลิปหน้าเนาะ แต่ว่าคลิปหน้าผมไม่ได้ถ่ายด้วยเพราะว่าผมจะเอารถไปซ่อมก่อน รถข่อยทอยางมันหัก นะครับ หาไปที่เหนียว ลุยไปอย่างเดียว โอ้แต่ว่าบ่ได้มาโดนท่านผู้ชม เป็นหูปแบบว่า ป่าขึ้นเยอะ นะครับ ไม่ได้มานานแล้ว เป็นหูปป่าขึ้นหลาย แต่มากลางเว้นนี่เขาก็เสียวๆอยู่เด้ที่บอกให้เด้อ นะครับ มากลางวันนี่ก็มีเสียวๆอยู่นะท่านผู้ชมนะ นี่เมื่อทีนี้เขาก็ลืมไป ว่าหญ้าหมูนี่มันหลายท่านผู้ชมนี่ ยางไว้ยางเด็บนี่บ่ได้ท่านผู้ชม หญ้าหลายเด้ เอาวิน ยางมาระวังหญ้าเด้อเอาวิน หญ้ามันหลายหญ้าไอ้ที่ว่ามันติดไอ้เสื้อผ้าไหม บักหญ้าแหลมๆไหม มันขึ้นบักย่างหลายเลยนี่ ไปท่านผู้ชมไปต่อครับ โอ้เขามาในป่า คือคนแถวหมู่บ้านอยู่นี่นะครับเพิ่นก็ว่าเพิ่นก็บอกว่า หมู่เจ้านุ่มอามหมู่เจ้าคือกล้าไปปะติ อยู่ในวัดหลังไปหยัง หมู่ข่อยบ่กล้าไปเด้เพราะว่า เอาตรงๆเด้อ คือแถวนี้เพิ่นว่าเพิ่นบอกว่าเอาตรงๆนะคือแถวเนี้ย มันเป็น ที่ฝังหลุมศพเนาะที่เห็นตรงเนินๆตรงไหนเนินๆหลายๆหลุมน่ะตรงนั้นน่ะใช่เลยเพื่อนบอกอย่างนี้ นะครับ เพื่อนบอกอย่างนี้เลย นี่ต้นโพเงินท่านผู้ชม คอยย่างเขาก็ต้องระวังเลยดิ บ่แม่นว่าย่างบ่ระวังเลยท่านผู้ชม โอ้ อยู่ทางพี่ฮอดแล้ว คือ นี่ครับท่านผู้ชม ต้นโพเงินครับที่ ณจุดตรงนี้เลยท่านผู้ชมที่เดี๋ยวจะมาขอโชคขอลาภกัน งวดนี้ต้นโพเงินในตำนาน นะครับ กับทางช่องมาวินชาแนลกับป้าต้อยคนเซนเอาแล้วขอสีญาไปทางไหนล่ะที่นี่ โอ้ย โอ้ยเหยียบน้ำสวัสดตีนเลยโอ้ย น้ำมียังปะ คมก็แหลมเลย น้ำพี่บ้านี่ นะครับ นี่แหละครับผม ถึงแล้วครับ กับต้นโพเงินในตำนานครับผม นี่ครับบริมหาพันโดนนะครับจะเป็นประมาณนี้ นะครับผมเนาะ คอยมุเจ้าโชคดีเฮงๆด้วยเด้อ ลูกสถานที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ ลูกหลานหนุ่มอามคนเดิมกับทางช่องมาวินชาแนลป้าต้อยเขามีเส้น บ่ได้มาลบหลู่แต่อย่างใดมาขอโชคขอลาภกับต้นโพเงินแห่งศักดิ์สิทธิ์สถานที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์แห่งหม่องนี้ ลูกหลานที่มาขอเลขธูปเลขเซียมซีเด้อ ได้เจ้าที่เจ้าทางแม่นางธรณีเอ้ยเอาปังๆให้ FC เพิ่นได้ มีโชคมีลาภกันงวดนี้เด้อนะครับผม
นี่เราก็
เตรียมกราบไหว้เนาะ
เตรียมของเสียบไว้ตัวแค่ต่อย
ไปเจ้าโอเคครับไปครับ สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทั้งสามช่องนะคะ
สวัสดี FC ทั้งช่องหนุ่มอาร์มช่องป้าต่อยช่องมาวิน
ช่องหนุ่มอาร์มช่อง
ครับผม
นะครับผม
มา
สวัสดีทางช่องมาวินด้วยนะครับกับป้าต่อยคนมีเซนส์นะครับผมนะ โอ้บริมาหมองนี่โดนแล้วดิ
แมน
เอาน้ำแดงเอา
โดนแล้ววินห้องบริมานี่โดนแล้ว
ไหน
สังเกตเด้อ
งวดแล้ว
ถ้าครั้งใดบริมานี่โดนแล้วก็มาหาเพิ่นดี
เลขมักจะเข้า
อืม
แมนครับอันนี้คือเรื่องจริง
ถูกต้องครับ
อันนี้คือเรื่องจริงนะครับ นี่เด้ ถูกเทียนอยู่นี่หลายเลยอา เป็นเทียนที่เฮาเนี่ยนี่โหนะ หลายตัวหนึ่ง แต่ว่าก็ต้องฝากขอได้ยุ่งหลาย
แมนยุ่งหลายแต่ว่าจุดถูก
ยุงเยอะนะครับท่านผู้ชม
หนึ่งสอง
สาธุนี่คือธูปป้าต้อยเราอธิษฐานแล้วนะครับท่านผู้ชม ธูปเสี่ยงทาย
ครับ
ขอโชคลาภนำสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ต้นโพธิ์เงิน
ครับผม
วัดร้างกลางป่าใหญ่นะครับ
แมนครับ
เดี๋ยวผมจะจุดแล้วก็เอาขึ้นไปวางไว้ด้านบนนะครับ
วันนี้ท่านผู้ชมคือ พ่อทองแหล่ไม่ได้มาเนาะครับผมเนาะ พ่อทองแหล่นี่เพิ่น อิหยังก็ <laughs> แมนบ่แมนเพิ่นหมูตะนอนตื่น
เพิ่นเต็มเลี้ยงแล้ว
พอตื่นมาเพิ่นก็ต้องหาแนวกินไหมครับเพิ่นกำลังหั่นอยู่
หือ
ฮะ
โอ้
หั่นปลาก็
หั่นผักหั่นปลา
หั่นผัก
จะต้มปลา
<laughs> โอ้ยเนาะ
ขึ้นเพิ่นไปถ่ายคลิป มาเด็กบ่พอต้องแล
แม่นแม่นแม่นมาเด็กอยู่
เลยนอน ตื่นสวยเนี่ย
ครับผม
ก็ผู้เฒ่าเนาะครับท่านผู้ชม
แม่นครับ โอ้ถ่ายคลิปให้เขาเบิ่งได้สำนักก็ถือโอเคเลยเนาะ
เลยบ่ได้มา โอ้เพิ่น
แม่นโอ้บ่แม่น60กว่าสิ 70
60 กว่าเลยเด้พอต้องแล
60กว่าแล้วของแล้ว
ทั้งขาเพิ่นก็บ่ค่อยดีนำ
ก็ถือว่ากับ เพิ่นก็ตามสไตล์เพิ่นเนาะท่านผู้ชมเนาะแต่จะบอกว่าเอ้ยเป็นผู้เฒ่าในอื่นๆหลัดบ่แม่นนะครับเพิ่นเป็นมาตั้งแต่ใดเท่าใดเดียว สไตล์ของพ่อทองแลเลย
เพิ่นเป็นคนแต่งตัวดีเด้
แม่น
คนสะอาดที่เด้พอต้องแลแต่งตัว
ครับผม บ่แม่นจามนะบ่เว้าพื้น
เปลี่ยน
นะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวมาขอ คืออยู่ที่วัดล้างในป่าดงนี่แหละวัดล้างกลางป่าใหญ่
เดี๋ยวผมขออนุญาต
แล้วก็
ธูปไปปักด้านบนก่อนนะครับโอ้
คือที่นี่ก็มีคนเพิ่นหลายคนเพิ่นก็บอกว่าเป็นหยังหมู่เจ้าคือกล้ามาหม่องนี้ว่าติเพราะทางชาวบ้านเพิ่นก็บ่ค่อยได้มาเลยเพิ่นบ่
ยายเว้น ปักธูปใส่ตัวนี้นะ
แบบเพิ่นว่าช่วงนี้เขาฝังศพฝังหยังก็มาฝังกันอยู่นี่เนาะที่เห็นเป็นหลุมเนิ่นๆว่า
แม่น
เป็นหรือว่าหลุมลุบๆเลยไหม
หลุมรูปๆนั่นเพิ่นว่า
นะครับ
เขาเจ้าฝังศพ แม่นเบิดแล้วที่เฮาเหยียบหม้องรูปๆเห็นบ่อามที่เฮามาคืนตอนนั้นนี่ตกหลุมนี่
เนี่ย นี่อันนี้ก็ตกหลุม
หลุมมันหลุมลงไปเลย
เพ้อเพ้อเนี่ย เพ้อเพ้อนี่ <laughs> มึงนี่แล้วแหละเบิกโซ่แล้วนี่
แม่น ใต้ต้นไม้อีกโอ๊ยใต้ต้นโพธิ์อีกต่างหาก
ฮาวิน เมียน อีดี
ไอ้
คำว่าเป็นหยังเขาบ่ได้คิดหยังไร
เนาะ
คิดว่าเขามาขอโชคขอลาภกันแล้วกัน
เฮามาขอ
บ่ได้มาลบหลู่
บ่ได้มาลบหลู่เพิ่น สิ่งศักดิ์สิทธิ์นี่เอาตรงนะท่านผู้ชมนะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่ว่าที่ใดก็ช่างไม่ว่าที่ใดก็ตาม ถ้า มันจะมีหลายๆกลุ่มที่เขาบอกว่า ไม่ได้ลบหลู่นะแต่อยากเห็นแต่อยาก มันก็เหมือนเป็นการลบหลู่นะ ก็เหมือนเป็นการเพราะอะไรเพราะเราอยากรู้อยากเห็น นะครับอยากรู้อยากเห็นคล้ายๆแบบว่ามันจะมีแบบ กับคนเชื่อหรือคนไม่เชื่อนี่มันเป็นเรื่องธรรมดานะครับท่านผู้ชมนะคนเชื่อกับคนไม่เชื่อเป็นเรื่องธรรมดาแต่สำหรับผมเนาะ ผมเนี่ยผมเชื่อใน 100% เลยแหละเพราะว่า ตามหลักนี่ผมก็เป็นคนที่ไม่เชื่ออะไรง่ายๆ นะครับพอมาเจอกับตัวเองพอมาเห็นในความศักดิ์สิทธิ์ไม่มาเห็นในความสิ่งที่เรามองไม่เห็น คือผมเชื่อนะครับ ในกับการสถานที่ ศักดิ์สิทธิ์
เสียงคือจั่งคนหักฟืน
แมน เท่านี้อาวินได้ยินดีอาวิน
นี่นะครับ
บ่แมน
เออเสียงคือคนหักฟืน
ถ้าบ่หักฟื้นกับเป็นก็ยังเยียงฟันหยังแหม
เมื่อกี้
เมื่อกี้ นั่นบอกว่าท่านใดเห็นบ่ ได้ยินเสียงมาเลย
เสียงแกะแกะแกะอยู่
เทียบนี้ก็ได้ไปถ้าจุดถูกนี่
ครับ
อ่ะจุดธูปบอกกล่าว
บอกกล่าวเพิ่นผู้ชมเอ้ยผู้ชมครับ ท่านผู้ชมก็บอกกล่าวด้วยเด้อครับต้นโพธิ์ในตำนานสิ่งศักดิ์สิทธิ์หม่องนี้ นะครับเนี่ยเขาบ่ได้มาหาเพิ่นโดนบ่ความเงื่อนเงาก็ยังมีเล็กน้อยอยู่
แม่น ก็ยังคง
ก็ยังคงมันอยู่
เหลี่ยมยาก
ก็ยัง
ตะกี้เหลี่ยมห้างเนี่ย
ถูกต้อง
ฮึ
ฮะ
นั่นอีกแล้ว มีแต่คนหักงาม
ท่านผู้ชม
หักฟืน
ได้ยินเสียงอีกนะครับ เหมือนที่แรกได้ยินตรงนี้นะคะนะแล้วก็มาตรงนี้ใกล้ๆเรา
แม่น
คือนี่กับสิ่งที่เรามองไม่เห็นเราไม่รู้ท่านผู้ชม นะครับ
แต่ว่าเฮามาดีเฮามาขอ
งั้น เพื่อนหายอยู่แล้วงวดนี้ว่าปังแน่นอน
เวลาคิดพอว่าหม้องนี้เป็นป่าช้า ป่าช้า
เอา
คนที่ตายโหงตายนี่เพิ่นก็มาฝังนี่น้องอาม
แมนอยู่
มันก็เฮ็ดให้เสียวสันหลังอยู่เด้ เฮ็ดให้ขนลุกซู่เลยนะครับท่านผู้ชม
ยังว่าคันมา
เอา
ถ้าคิดพ้อตรงจุดนี้
ผู้เดียวบ่กล้ามา
ท่านผู้ชมครับ ถ้าผมแพนกล้องนะผมยังไม่แพนกล้องหรอกคือมันจะเป็นบ้านร้างตรงนี้นะคล้ายๆเป็นกุฏิร้างบ่นะอาวินวะ
แม่น
มังนี่ โอ้เกิดบ่ธรรมดามังนี่ที่จริงเนี่ยถ้าเขาให้บอกถึงไฮไลท์เลี่ยงถึงมาสารเด้อ กุฏิหลายดิ กำลังที่ขึ้นไหม
หม้องนี้บ่แน่ใจว่าเป็นกุฏิหรือว่า
เป็นบ้าน
เป็นหม้องเก็บศพแหม
นี่แหละคือปัญหามาสามคนผม
นั่นลมบักแห้งหนึ่ง
ลม
เฮ้ย
ท่านผู้ชมลมแรงท่านผู้ชมลมแรงลมแรงได้ยินเสียงลม ลมแรงมากๆท่านผู้ชมจู่ๆลมแรงมาเลย
ขนหัวลุกเลยอำ
แมน บางอันเฮามาบ่มีลมตะไคร้เด้
อยู่ปลายต้นโพ
บ่ว่านั่น
โอ้เอา
โอ้ขนโอ้ยขนกะลุก
ท่านผู้ชม
ลมกระโชกมาอย่างแรงอยู่ปลายต้นโพท่านผู้ชม
แมน มาขอกัน เดี๋ยว มันเนยนั่น
มันเนินมันเนิน
โอ้ย โอ้ยเนาะบ่มันสิเกี่ยวที่แรกสิปีนขาออกมาได้นั่งไหม โอ้ยเอามาท่านผู้ชม มาครับผมมาบอกกล่าวพร้อมกันครับ สาธุ
นะโมตัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
สา เอา
อ้าวยัง
ถูก
เฮ้ยตื่นไปน้ำ
ใส่
สาธุเด้อสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ต้นโพเงินมื้อนี้
ถูกล่นใส่
อยู่ลูกหลานทีมงานช่องมาวินชาแนลหนุ่มอามคนเดิมป้าต้อยคนมีเส้นก็ได้เดินทางมาที่วัดร้างกลางป่าใหญ่ซึ่งได้มาสักการะกราบไหว้ มาขอโชคขอลาภนำสิ่งศักดิ์สิทธิ์บ่ว่าสิเป็นเจ้าที่เจ้าฐานสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สิงสถิตณต้นโพเงินแห่งนี้ บ่ว่าสิเป็นเทวดาอารักษ์ที่ปกปักรักษา พระภูมิเจ้าที่พระแม่นางธรณี
ล
ลมเลยอะพี่
มแห้งเนาะค่ะท่านผู้ชม
เพิ่นรับรู้อะพี่เพิ่นรับรู้
เพิ่นรับรู้
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สิงสถิตณป่าร้างหรือวัดร้างกลางป่าใหญ่หม่องนี้มื้อนี้ให้รับทราบไว้ว่าลูกหลาน ได้เดินทางมาบ่ได้มาลบหลู่มื้อนี้ได้มาขอเพิงบุญบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกท่านทุกดวงทุกองค์ ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกดวงทุกท่านทุกองค์ได้โปรดผายให้โชคให้ลาภลูกหลาน โดยการเสี่ยงทายเลขธูปและเลขเซียมซี่ ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้โปรดผายให้ลูกให้หลานนำไปฝากไปต้อน FC ทางบ้านที่กำลังรอคอยความหวังที่กำลังรอชมบารมีความศักดิ์สิทธิ์ ขอได้โปรดผายให้ลูกได้ 3โตตรงๆของงวดวันที่
ป๊าดนั่นอามได้ยินบ่
16 ธันวาคม เลขท้ายรางวัลที่ 1 3 โตตรงๆ ปังๆ ด้วยเทินสา
สาธุสาธุ
ธุสาธุ
สาธุสาธุเด้
สาธุเด้อ
อ เจ้าเจ้าทางเจ้าภูมิ
มองนี้ซะก่อน
อาม
เจ้าเล่าเจ้าป่าเจ้าเขาเจ้าศักดิ์สิทธิ์สามตัวตรงๆ
ขนขี้ลุกเลยอาม นี่
นี่แหละลมมาลมมาท่านผู้ชม
ร่มกระโชกมากครับท่านผู้ชม
สาธุ
ลมกระโชกมาอย่างแรงเลยท่านผู้ชม
โพเงิน ได้ยินเสียงลมบ่ค่ะท่านผู้ชมพุ่นใบไม้หล่นโพเพโพเพลงเลย
โอ้ย มองนี่นี่เวลาเขาปักหันปักนี่มันคือพลอยแต่ดินไหม
ขณะที่
ดินมันหลุบลงหลุบลงเลย หรือว่ามองนี่นี่อาจจะมีบ่
อาจจะมีหลุมฝังศพนั่นก็ได้เป็นไปได้อันนี้คือขอสันนิษฐานเองน้องอาม
ก็เลยทาน
แต่ ก็ไม่แน่นะ เพราะว่าเราไม่รู้
ยุงกัดหลายเลยท่านผู้ชม ระวังในระวังแนวอยู่ ขั้นหู
สาธุ
ฮะ
อ่ะเดี๋ยวให้หนุ่มอาร์ม
เขย่าเซียมซี
เขย่าเซียมซีขอโชคลาภกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก่อนนะครับสาธุ
สาธุ สามตัวตรงๆเด้อเจ้าที่เจ้าทางเจ้าภูมิเจ้าเมืองเอา
เอาต่อย
โอ้ <laughs> มีแผนอีกแล้วหนุ่ม
สาธุ
เออ
อาม
เอาไม่นะเก็บไม่จับไม่นะ
เดี๋ยวเอาวิ่งมาเลย
สาธุเด้อเจ้าที่เจ้าทางเจ้าภูมิเจ้าเมืองสิ่งศักดิ์
ให้ปลาต้อยเขย่าเซียมซีครับชม
ที่สิงสถิตอยู่ณต้นโพเงินแห่งนี้เนาะค่ะวันนี้ทางช่องทางทีมงานทั้งสามช่อง
โอ้ย อย่าโอ้ยมันค่อยมันนี่มันค่อย
โอ้ย
ต้นโพเงินในตำนานเนาะค่ะแห่งแบบ
เห็นมัน นี่เห็นมันเวลาที่นั่งมา
นี้
มันเป็นเนิ่นๆ
แม่มันเป็นนั่นมันนี่
เอา
ฮะ
ล่มมาเทละบาทเอา
เพิ่นรับรู้
ขอโชคขอลาภสามตัวตรงๆเด้อ
ปังปังโหลดเนาะ
ปังๆเลยถูกใจตัวใดก็หยิบออกมาได้เด้อสามใบสาธุ
งวดนี้เนาะ แม่นอยู่ ระแวงไปหมดเลยนี่ ทางเว้นกับทางดิ
ต้องระวังหลัง
นั่น โลนสองเลย
ออกมาสองไม้เลยครับไม้แรก ไม้ที่สอง
ได้มา7 วัน
เอา
71ครับท่านผู้ชม
71
ตรงเป๊ะเลย
หรือ 17 7กับ 1พี่น้องกัน
โอเค หลุดความอีกแล้ว
เออ
เห็นปะ เมื่อหัน 19ก็ออกแล้ว
รถ ออกเวียนอยู่ตลอดเลยว่าหันเข่า
ตลอด
สาธุอีกหนึ่ง
19 1991
ลางบน
แม่นลางบน มาหมดเลย1เอ้ย71เนาะ
71
71ครับท่านผู้ชม เฮ้ยข้างอยู่มือเลยอ่ะอยู่แขนเลย7 1 7 1 1ครับผม
อยู่ทะเบียนรถอาหมดเลยครับท่านผู้ชม
เออ 71
เอากัน171อะดิ
ถูกต้อง
711เห็นป่ะ
171เป็นไปได้
ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ
สาธุเด้ อ
โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
แต่ว่าล่มแห้งลมแห้งเดี๋ยวลมแห้ง
ลมมาแต่ละ
กระโชกช่วงที่เอาอธิษฐานน่ะ
เมียน เออ
อธิษฐานก็ล่มกระโชกจุไป ปลายต้นโพเลยยายต่อยได้ยินมาว่าไง
ได้ยิน
พอได้มาหมองนี้โดนแล้วเดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวว่างๆสิเฮ็ดแท่นให้เพิ่น
แท่นหยังอ๋อแท่นหม้องเวลากราบไหว้
เฮ็ดมาแต่เฮียนจังหน่อยหนึ่งเอา ให้เวลากราบไหว้ท่านผู้ชม
สิได้วางได้เนาะ
เอา มาว่าง่ายๆเขาจังบ่ได้มานี่เนาะ มันเดี๋ยว จังสิมีหม่องแนวว่างเนาะท่านผู้ชมเนาะ นะครับหรือซื้อโต๊ะสำเร็จบ่ท่านผู้ชมวางได้ หาเว้น
เอามาวางอยู่ข้างหน้านี่
ท่านผู้ชมแนะเห็นด้วยบ่ครับสิซื้อโต๊ะสำเร็จมาบ่ผู้ใดสิเฮ็ดนำ ผู้ใดสิซื้อบอกมาเลยเดี๋ยวข่อยซื้อมาใส่ไว้ให้ นะครับ โอ้ เออนี่ไหมได้ยินดีแล้วอ่ะ
เสียงคือจั่งหักฟืนแหม
เออ คือยังหักเฟื่อนคือยังไอ้ คนเอามีดฟันหญ้าใหม่จักอย่างไหมก็ยังแบบแปะแปะแปะใช่ไหม
แบบ อืม
อีดีจ้า ฮะ
อืม
ยังก็
ไปขายเพิ่นกระซิบเพิ่นว่าเก็ดสีเก็ดสี
เอาเจ็ดสีกับผ้าเจ็ดสีตัว
ผ้าเจ็ดสี
ผมได้ยิน กระซิบข้างหูผมกับท่านผู้ชมเมื่อกี้
เจ็ดสีแต่ว่ามันก็จะเป็นผ้าเจ็ดสีจ้ะ
ผ้าเจ็ดสีมาผูกอ้อม ปาด
แม่นบ่
เออ
ยาวอยู่เดะนี่
เอาเรื่องได้ง่ายอยู่เด้อ่ะ
ต้นโพธิ์ต้นใหญ่แหม
ต้องสิมีเงินซื้อบ่
เออ กับหูแล้ว 5FC เป็นอยากรวมน้ำ
เออห่าเที่ยเพิ่นอันนี้เนาะสามตัวตรงๆนี่
ถ้า FC อยากร่วมอยากได้ผ้าเจ็ดสีมาถวายนะครับให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ต้น
ครับ
โพเงินนะครับเพื่อเอามาผูก ให้ท่านนะครับ ก็ ร่วมถวายได้นะครับท่านผู้ชม
เจ็ดสีเจ็ดสีว่าติ อืม
โอ้คนลุกเดียวเดี๋ยวเรียกตัวเข้าใหม่มาไปนี่เรียกทูบเหลืออีกตัวหนึ่งท่านผู้ชม
กำลังพยายาม
นะครับเหลืออีกตัวหนึ่ง
อืมถูก
นะครับ เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวผมว่างๆนะท่านผู้ชมนะคือจะมาในรูปแบบกลางคืนด้วยนะครับเด๋ยวก็จะมากัน4คนนี่แหละมากที่กับมากับสองแล
อืมี
นี่แหละมากัน4คนนะครับพอที่ช่วงนี้ข้ามมองไปได้มาเนาะข้ามมองกับไปเฮ็ดงานแล้ว
แม่นไปเฮ็ดงาน
เริ่ม
แม่นเพราะว่าเพิ่นลูกเปิดเทอม
รูปเทอม
มอง
บ่าว
มัน
ก็ต้อง
ไซเด้
ที่มันมาบางเพิ่นมาเฉพาะว่างเลยเฉพาะเพิ่นว่าง
แม่นเฉพาะกิจเพิ่นว่างงานเพิ่นอยู่บ้านพอดี
เพิ่นว่าง แม่นครับ เบาไส้นี่ก็หา ก็ว่างยาก
เดี๋ยวนี้
โดนเทีย
เพิ่นมีงานประจำเหมือนกันบ่าวชัย
แม่น นะครับโดนเทียแต่ว่าเบาเขียดงานแห่งหลายครับ
อืมนอน
บ่าวเขียนนี่5 โมงเช้ายังบ่ทันได้ตื่นเลย
แบกหมอน
โอ้ยบางเทียนี่ถามเขาได้เบาเขียดนี่เว้าแล้วกันเว้าซะไปเว้าพื้นแก้ได้เถอะ
อืม
เอาเขียดหรืออื่นท้ายขีดไอเด้อ บ่ว่างเลยเอาว่างอยู่เฮียนไปยังคือบ่ว่าง ตื่นเช้ามากกับเวียกหลายไหมทั้งที่แปรงฟันทั้งที่อาบน้ำแต่ละขันได้เพิ่นบอกเด้
เตี้ยสิแล้ว
นี่ทีเดียวคือเวียกแกหลายคัก
ฮะ
เสียงมา
เสียงหยังอ่ะ
ทางหุ่น ได้ยินว่าก็ยังบอกเลยได้ยินเสียงไง
เสียงคล้ายๆผู้หญิง
ได้ยินเสียงดีได้ยินเสียงดีอันนี้ไม่ได้เลยอันนี้เรื่องจริง อันนี้ มาจากในเฮียนหลังนั้น
เสียงแหลมๆเด้
แม่น
เอาสิ
เสียงมาจากบ้านร้าง
เพื่อเป็นพิสูจน์เลย เดี๋ยวจะเอากล้องก่อนจะมาดูเลขทูบเนาะหรือดูเลขทูบก่อนก็ได้
ดูเลขทูปก่อน
ไปตรงนั้น ไปที่บ้านร้าง เพราะว่าตั้งแต่เคยมาถ่ายที่เนี่ยนานๆจะถ่ายบ้านร้างทีแต่วันนี้จะถ่ายบ้านร้างให้ดูว่ามีอะไรบ้าง นะครับ เห็นความเฮี้ยน ลางไหม
เป็นแต่เขาไปว่าก็ได้ยินเสียงผู้หญิงห้องเลยว่า
ห้วยอาคือวางสั้น
ผู้หญิงคือเด็กน้อยนี่แหละ
เสียงเสียงแหลมๆไหม
ก็ต้องถ่ายไว้ใกล้ๆแต่ว่าเขาไปใกล้ๆก็ไว้เบื้องเราแล้วน้องหันแล้ว
ขนาดยัง
ระยะไกล ท่านผู้ชมกลางวันนะครับกลางวันแสกๆเลยนะครับเสียงมาแสกๆเลย
คันว่ามันเสียงนก มันแม่นเสียงนก
บ่แม่นเสียงนกเสียงห้องอีกแบบนึง เสียงนกเสียงหูเลยอันนี้มันเป็นเสียงผู้หญิงคือยังเฮาคือยังมีความรู้สึกว่า เสียงนี่ให้เอิ้นเฮาเข้าไปหา
เฮ้ย บ่ได้
เอาไปเอากล่องมาเลย ท่านผู้ชมทูบจะล้มแล้วครับท่านผู้ชมไปโอเคครับ
ไปเบิ่งเลขธูปเนาะค่ะเนาะ
นะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวผมดูเลขธูปแป๊บนึงเลขธูปจะนี่ละ เลขธูปได้มา
ไปดูเลขธูปด้วยกันนี่ครับต้นโพธิ์ต้นนี้
252ท่านผู้ชม
มีความสง่าแล้วก็
252ครับ โอเคครับตามนั้นครับ
แวววับเป็นสีเงิน
252นะท่านผู้ชมเนาะ โอเค บักกาว่าที่โดนทูบ ไอ้จุดยุ่งอีกวะ
ธูปเด้อนี่
ที่นี่ เฮ็ดจังได๋ที่นี่ข่อยข้างจะขี่กาเข้าไป ฮะ จะที่ขี่กาเข้าไป เรียกทูบหมุนจุดเดียวได้อวิน ชึบ ไป ไปทางไหนนะที่นี่ ทางนี้ท่านผู้ชม แม่งว่าที่นี่ จึงได้ขอจีกาเข้าไปแล้วที่นี่ ฮะท่านผู้ชม นี่หอจอมปลวกผมท่านผู้ชม มียันจอมปลวกเลย โอ้โหบ้าน คือบ้านร้างเนี่ย ท่านผู้ชมดูจอมปลวกตรงนี้ เห็นจอมปลวกเลยนี่ โอ้จอมปลวกพญานาค นี่ครับผมบ้านร้าง โอ้ท่านผู้ชมพอมันปิดหมดเลยท่านผู้ชม ตรงๆนะ คือมันปิดหมดเลยอะ นี่ตรงนี้เลยท่านผู้ชม เอามีหอยบักกอกไปที่นี่ โอ้ บักกอกหน่วย บักกอกตำบักหุ่ง ตรงนี้คือบ้านล้างนะครับบ้านล้าง แต่ผมเอาตรงนะกลางวันแสกๆผมไม่กล้าเดินไปเท่าไหร่ นะครับ แต่ไม่กล้าเดินไป ก็ผมขอตัวออกก่อนดีกว่า แต่ว่ามะกอกเยอะนะครับมะกอกหลาย อาต่อย มะกอกหลายหลาย ไปท่านผู้ชม คือไม่อยากเสี่ยงกลางวันเราไม่รู้ว่ามีอะไรบ้าง อยู่ในตรงนี้เนาะคือเราก็ไม่รู้เหมือนกัน นะครับท่านผู้ชมเนาะ
ฟังเสียง เสียงก็จะเสียงนี้ มาจากบ้าน
ได้ยินเสียงมาจากด้านนี้มั้ย
อย่า อ๋อระวังนะ ได้ยินเสียงมาจากด้านนี้แหละ
มันจะเข้าไปอยู่บ่
บอกกล้าเข้าไปแล้วก็ใต้เรานอกๆแล้ว
นะผู้ชมตรงนั้นเป็นบ้านเรา
นะครับ
ต่อไป
ไม่ต้องเข้าไปมา แค่3 คน
มีหอจอมปลวกว่ะจอมปลวก แต่ว่ามาเที่ยวนาเนี่ย
บ่
เดี๋ยวมีความรู้สึกอะ มาเที่ยวนาเนาะถ้าเป็นกลางคืนปะ มาขอจอมปลวกมันนี้ดีกว่า จอมปลวกมัน
เอาคือมีอีหยังอยู่หันอาม
จอมปลวก
นี่แหละ
จอมปลวกสองกษัตริย์นี่ ตาม
นี่ยัง
ปลวก
นี่จอมปลวกนี่
มีสองจุดเป็นจอมปลวกสองกษัตริย์
พุ่นอยู่ทางพุ่นน่ะ
นะครับท่านผู้ชม อีกจอมปลวกหนึ่งอยู่ตรงนั้น
จอมปลวกนะ นี่แหละแต่ว่าคือเขาต้องมาขอมาหันไหม แต่ว่ามีความรู้สึกอยากขอเด้แต่ว่า บ่แม่นมือนี้
นี่ค่ะจอมปลวก
เอามือไม่เนาะ
ต้องเป็นมือใหม่นะครับท่านผู้ชม
แต่ว่ามา
วันหลังนะครับ
ไป โอเคครับ นะครับก็ไม่กล้าเข้าไปไกลเท่าไหร่นะครับผมท่านผู้ชมนะ ก็กับทางผมหนุ่มอาร์มคนเดิมกับทางช่องมาวินชาแนลและป้าต่อยคนมีเซนส์นะครับ ก็เดี๋ยวจะได้เดินทางออกจากป่าณจุดตรงนี้กับสถานที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ตรงนี้นะครับผมนะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ก็แล้วกันกดติดตามด้วยหนุ่มอาร์มคนเดิมมาวินชาแนลป้าต่อยคนมีเซนส์และพ่อทองแหล่คนเดิมนะครับสำหรับนี้ขอให้โชคดี เฮงๆรวยๆปังปังปังสุขุสุขคนเด้อ สวัสดีครับผมสวัสดีครับ ขอเดินออกไปก่อนสวัสดีครับ